ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
ลูกหนี้คนต่อไปคุณเพนจากกำแพงเพชร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันชื่อวันเพ็ญเสือสิงห์ชื่อเล่นเพนค่ะอายุ54ปีค่ะตอนนี้รับจ้างทั่วไปแล้วก็ปลูกผักขายตามหมู่บ้านค่ะเจอกับแฟนตอนอายุ15นะคะคนในหมู่บ้านเดียวกันก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วก็ทำไร่ทำนาด้วยกันค่ะอยู่กับแฟนมา27ปีค่ะแล้วเขาก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีลูกด้วยกัน3คน
กับสาเหตุที่สามีเสียชีวิต
สามีคือแกเป็นคนกินเหล้าค่ะแล้วทีนี้แกมาติดเหล้าแล้วทีนี้เหมือนว่าสมองเขาเบลอรถเขาล้มบ่อย เขาก็ ว่าไปกินยาฆ่าแมลงค่ะเขาก็บอกว่าเขาหมอว่าเขากินยาฆ่าตัวตายแต่มันไม่ใช่อาการของคนฆ่าตัวตายเขาอ้วกเป็นเลือดเป็นกระโถนเลยค่ะก่อนเขาจะเสียชีวิต
อยู่กับสามีตอนนั้นเป็นไงบ้างชีวิต
ตอนแรกที่อยู่กับสามีก็ดีค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นคนรับผิดชอบงาน
ครับ
มีรายได้ก็มาจุนเจือ
มีความสุขไหม
มีค่ะตอนนั้น แล้วทีนี้พอนักหนักเข้าเขามาติดสุรา
ครับทำไมถึงไม่ติดอ่ะเพราะไปเจอเพื่อนหรือว่าอะไร
ไปค่ะมีเพื่อน
สังสรรค์กันบ่อย
ค่ะ แล้วทีนี้พอติดเหล้าหนักๆเข้าแกอ้วกเป็นเลือดก่อนลูกก็พาไปโรงพยาบาลแกก็ แบบเหมือนกับประสาทแกรถแกล้มบ่อยอะค่ะ
ครับ
แล้ว
มันก็ลามหลายๆอย่างระบบในร่างกาย
แล้วก็ยาแกไม่กินค่ะ ให้ยากินแกก็เอาทิ้งถังขยะ
แล้วหนูสงสัยที่บอกว่ากินอะไรยาฆ่า
กิน
ยาฆ่าหญ้าหรือไง
ไม่ค่ะยาเบื่อไก่ค่ะ
ยาเบื่อไก่
คนที่บ้านน่ะเขาไปขอยาพ่อเขาไปขอยาเบื่อ ไหลเบื่อหมัดอะไรในล้าวไก่เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็
อ๋อยาฆ่าพวกแบบไรอะไรแมลงในไก่
พ่อไปขอมา
ขอเขา
ค่ะเขาก็ให้มาแบ่งมาให้ขวดกระทิงแดงนึง
ครับ
ก็มาวางไว้อยู่หลังบ้านพ่อกับแม่
เขากินผิดไหม
กินผิดแน่เลยขวดสีชาแล้วอาจจะแบบเบลอๆจังหวะ
ค่ะ น้ำมันใสค่ะน้ำใสมากเหมือนกับเหล้า
ยังไงก็เทใส่แก้วกินเลย
อันนี้ป้าไม่เห็นเขาบอกเองค่ะเขาว่าเขามาเรียกตอนเช้ามืด แม่บ้านอยู่ติดกันแม่เขาก็ไม่เรียกว่าเพนชาติกินยาฆ่าตัวตายแล้วนะ ก็วิ่งออกไปประมาณ ตี 2 ตี 3นี่แหละค่ะ ก็เรียกน้องเอาพาไป
เห็นอะไร
ไม่เห็นเลยไม่เห็นการกินการอะไรแต่แบบว่าแกคุ้มข้างแบบสมองแกอยากจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อแกอาละวาดเหรอหรือว่าตอนมาเห็นคือน้ำลายฟูมปากไหมหรือว่าอะไร
แก ไม่มีน้ำลายฟูมปาก
ไม่มี
แกบอกว่าแกกินยาเบื่อ
อ๋อแกยังมีสติอยู่แต่
มีสติค่ะ
กินผิดแกบอกกินผิดว่าหรือว่าไง
ว่าแก
ไม่แกบอกว่าแกกินเลยค่ะ
เอากินเลยเหรอ
ตั้งใจกินใช่ไหมอ๋อ
ค่ะแต่ไม่เห็นแต่ไม่มีใครเห็นแล้วทีนี้เขาทำประกันสังคมไว้ประกันสังคมเขาก็ไม่จ่าย
ไม่จ่าย
ใช่
ไม่จ่าย
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
เพราะว่าถ้าพูดว่า
เขาบอกฆ่าตัวตายไม่จ่าย
ถ้าพูดว่ามันไม่ใช่
ค่ะถ้ากินยาฆ่าตัวตายนี่ประกันสังคมไม่จ่าย
ไม่มี
โอ
อืม
ไม่เขาไม่จ่าย้เนาะ
แล้ว ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือเขาได้สติกลับมาไหมคะ
ไม่ค่ะไปโรงพยาบาลอยู่ได้คืนนึงแกก็เสียชีวิตค่ะ
โอ้ก็เสียเลย
แต่แกไม่มีอาการของคนกินยานะคะแกค่อยๆหมดลมหายใจแกหายใจไม่ออก
มันไปกัดสิมันไปกัดตับไตไส้พุงอ่ะ
ค่ะ แกบีบมือป้าแน่นเลย
โอ้ทรมาน
เราก็บอกว่าตอนนั้น
คงเจ็บอ่ะ
เจ็บ
อาจจะปวดแบบตอนไปโรงพยาบาลเขาทำยังไงคะเขาล้างท้องไหมหรือ
บีบค่ะ เขาล้างค่ะ
อ๋อแต่ว่ามันก็อาจจะ
เขา
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันนะ
เขาบอกคุณป้าว่ายังไงครับทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายอะสาเหตุ
เขาไม่บอกค่ะ
ไม่บอก
อ๋อ
เขาแบบว่าเขาติดสุรา
ครับ
เรื้อรังแล้วทีนี้รถเขาล้มบ่อยอะค่ะ
อืม
เบื่อตัวเอง
สมองเขาเสื่อมเหมือนเขาหวาดระแวงอะไรไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่บอกขับรถล้มบ่อยรถอะไรฮะ
แกไม่กินยาค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ โอ้หัวฟาด
หัวฟาดเรื่อยแล้วแกไม่ยอมรักษาไม่ยอมกินยา
หัวนอกก็คือ
ขับตอนเมาสิใช่ไหม
ขับตอนเมา
โอ
ใช่
ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เรียบ
้
ล้มไปก็ไม่รู้
ร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เรื่อง
คือจริงๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตายขนาดนั้นหรอกแต่
แล้ว
ใช่เรื่องอาการทางประสาท
ไม่รู้ว่ามันจะ เบลออะไรยังไงเนาะ
ค่ะ จากแกคนขยันนะคะ เป็นรับเหมาทั่วไปอะไรนะมีเงินเท่าไหร่ก็มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ช่วงแบบนี้เป็นนานเท่าไหร่ ก่อนเสียชีวิตเนี่ย
ก็เป็นปีสองปีแล้วค่ะเป็นปีสองปีแล้วค่ะ
เป็นปีเหรอโอ้โห คือไม่ทำงานแล้ว
ไม่ทำยิ่งหนักๆเข้าแกไม่ทำเลย
เล่าทุกวัน
ทำไม่ไหวแล้วมั้ง
เพราะสภาพ
เสียอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ47ค่ะตอนแฟน
โอ
โอ้ยยั
้
เสีย
งไม่แก่เลย 47 เอง
เสียเมื่อพศ 54ค่ะ
54
อ๋อ
54ค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย10 กับ
13ปีนี้ค่ะ
13 ปี
13
ทานเหล้าอะไรคะเหล้าขาว
เหล้าขาวค่ะแกจะซื้อแกไม่ซื้อเป็นขวดละแกจะซื้อใส่ขวดกระทิงแดงนะคะเป็นกั๊ก
60
เนี่ยขวดเดียวกันน่ะ
เราก็ใส่กระทิงแดงอีกแล้ว
แล้วก็
โอ้
แกก็เอามาซ่อนไว้หลังบ้านนะคะ
เนี่ย
แล้วทำเป็นดื่มกระทิงแดง
กลัวเมียด่าค่ะ
ดื่มกระทิงแดง
ถ้าเป็นดื่มกระทิงแดง
ค่ะ
สงสัยนึกว่าเหล้า
ก็เลยไม่รู้คืออะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะแล้วว่าแบบว่าสมองแก
สับสนเนาะ
สับสน
ค่ะสมองแกเสื่อมด้วยอย่างเงี้ย
สับสน
โอ
รถ้มอเตอร์ไซค์ล้มบ่อยอะค่ะ ซ่อมอ้อยทำทุกอย่าง
ซ่อมอ้อยคืออะไรคะ
ของอ้อย
อ้
มันเสียเหรอคะ
อยที่เขาเสียค่ะแล้วก็ไปตัดอ้อย
อ๋อมันเสียจริงๆ
เสียจริงๆ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum หนี้สินที่เริ่มจากวัยสาว
ตอนแรกๆน่ะที่เป็นหนี้ก็เริ่มเขายืมเพื่อนบ้านกู้เพื่อนบ้านแหละที่แรกนะคะ เอามาลงทุนทำนานี่แหละแล้วเขามีกองทุนมาให้กู้ตอนแฟนยังไม่เสียก็กู้กองทุนหมู่บ้าน 50,000 ก็ใช้กินอะไรในครอบครัวนี้แหละค่ะเลี้ยงส่งลูกเรียนอะไรนี่แหละแล้วทีนี้พอแฟนเสียหนี้ก็เป็นของเราหมดแล้วก็บ้านหลังเนี้ยลูกชายกับแฟนป้าไปกู้ของธอส.ธนาคารการสงเคราะห์แล้วชื่อโฉนดเนี่ยเป็นของป้าค่ะ
หนี้ที่เกิดขึ้น มันเป็นหนี้ที่สร้างร่วมกัน
สร้างร่วมกัน
ป้าเพนแบบรู้ตั้งแต่ที่แบบเขายังไม่ได้ติดเหล้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก้อนแรก
ค่ะ ค่ะ
50,000 นั้นคือยังไงคะ
กู้กองทุนหมู่บ้านค่ะ
อืมก็ยังดีนะ
50,000 บาท
เอามาใช้จ่ายส่ง
50,000
ค่ะ
ลูก
ค่ะได้ใช้ปีแรกกองทุนหมู่บ้าน
ครับ
พอปีที่สองไม่มีส่งเขาก็ส่งแต่ดอก
อืม
อ๋อ
เขาให้ส่งแต่ดอกพอไม่ไหวก็ไปหานอกระบบค่ะ
อืม
อ๋อ
เอามาหมุนตรงนี้เอามาหมุนตรงนั้นทำทุกอย่าง
ตอนนั้น
แต่ว่าตอนนั้นเหมือนสามียังแบบโอเคยังเป็นเรี่ยวแรงได้อยู่เป็นหลักได้อยู่อะเนาะเขาก็ให้กู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกู้
มา
ค่ะ
หมู่บ้านมา
ค่ะ
50,000
เขาคิดดอกเบี้ยยังไงคะป้าเพน
คิด10,000เขาคิด1,000อะค่ะต่อปีอะ
โอ้ดอกเบี้ยน้อย
10,000อะ
ก็เท่ากับปีละ5,000ต่อปี
นะ
ค่ะปีละ 5,000
ต่อปีแต่ปีแรกก็ได้จ่ายไปส่งทั้งต้นทั้งดอก
1,000ต่อปีโอเค
ค่ะแล้ว
อืม
ปีแรก
เขาก็กู้คืนกลับมาค่ะคือหมุนเวียน
อ๋อแล้วไปกู้ใหม่มา
ค่ะ
อืม
เพิ่ม
หมุนเวียนหมุนเวียนอยู่ในนั้น
กลายเป็นเท่าไหร่คะเรา
ก็เท่า50,000เท่าเก่านี่แหละค่ะค่ะ
เท่าเดิม แต่ปีที่2เนี่ยเราไม่มีเงินจ่ายต้นและเราก็จ่ายแต่ดอกปีละ
ค่ะ ค่ะ
5,000 เหมือนเดิม
ค่ะ ต้นก็อยู่แบบนั้นจนทุกวันนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าทำไมเราต้องไปกู้นอกระบบเอามาจ่าย
อืม
อันนี้ด้วยอะ
คือสาเหตุนี้นะคะเพราะว่าลูกชายกับแฟนป้านะคะเขากู้ร่วมกันของธอส.
ครับ อืม
อ่า
เอาใบที่ชื่อของป้าเนี่ย
โฉนด
ร่วมด้วยโฉนดค่ะ
อ่า
เอามากู้ทำบ้านทีแรกบ้านป้ามีแต่โครงและสังกะสีแปะอยู่
ครับ
เขาก็อนุมัติให้
โอ้
อ่า
470,000มาทำบ้านค่ะ
ครับ
แล้วเอาหมดเลยไหม 470,000
เขาจ่ายเป็นงวดๆค่ะ
อืม
ธอส.เนี่ยแบบว่ามุงหลังคางวดนึง
ทำอะไรปั๊บก็เบิกทิ้ง
ค่ะเขามาถ่ายรูปค่ะ
อืม
ครับครับ
แต่เราก็ใช้เบิกมาเต็ม
ลูกชายเป็นคนกู้ค่ะ
วงเงินเลย 470,000
ค่ะ
ครับ
เขาจะจ่ายให้เป็นงวดๆเขาไม่จ่ายทีเดียว
อ่าหลังจากนั้นเป็นไงฮะ
ก็ทีนี้พอมาเสียแล้วลูกชายออกจากงานพอกู้ทำบ้านแล้วยังไม่สำเร็จดีนะคะลูกชายออกจากงาน
ครับ
สามีเสียชีวิตลูกชายก็ออกจากงานอีก
ค่ะ 1 ปีป้ารับจ้างทั่วไป ส่งเดือนละ 2,800
อือฮึ
อืม
ป้าเพนไปรับจ้างอะไรบ้างตอนนั้น
ตัดพันอ้อย ซ่อมอ้อยทำทุกอย่าง
ซ่อมอ้อยคืออะไรคะ
ของอ้อย
อ้
มันเสียเหรอคะ
อยที่เขาเสียค่ะ
อืม
แล้วก็ไปตัดอ้อย
อ๋อมันเสียจริงๆ
เอ้ยเสียจริง
เอามาวางขุดหลุมอะค่ะขุดหลุมตามแนวร่องอ้อยอะค่ะ
ปลูกอ้อย อืม
แล้วก็เอาอ้อยใส่แล้วก็ฟันแล้วก็เอาดินกบจอบกบอะค่ะ
แล้วมันจะขึ้นมาใหม่เหรอคะ
ปลูกใหม่
ขึ้นมาใหม่ค่ะ
อ๋
ปลูกใหม่
ขึ้นมาใหม่ปลูกอ้อย
ค่ะ
ๆซ่อมอ้อย
ปลูกอ้อย
แถวกำแพงเพชรจะ
ก็
อ๋อเขาเรียกซ่อมอ้อย
มีอยู่แต่งานหนักๆซ่อมอ้อยอ้อยที่เขาเสียค่ะอ้อยที่เขาปลูกไปแล้วทีนี้มัน
ต้นอ้อย
แล้วมันเสีย
เสียค่ะ ค่ะ
คือใช้ไม่ได้เลยก็ต้องตัดออกหมด
อ๋อ
แล้วเราก็มาตัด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 เนี่ยเหรอ
ไม่ไปตัดอีกที่หนึ่งค่ะเป็นพันอ้อย
อืม
เป็นมัดเขาจะจ้างมัดละ
อ๋อไปเอาที่ดีๆจากที่อื่นมาแล้วก็ซ่อมเฉพาะหย่อมที่มันเสีย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ๋
อ๋อ
ยอมที่เสียแล้วก็
อ
ซ่อมคือปลูกใหม่
ปลูกใหม่ทำไมเขาไม่เรียกว่าปลูกใหม่อะคะ
อืม
ปลูกใหม่แล้วแต่คือว่าปลูกใหม่เขาปลูกยกแปลงอะค่ะอันนี้
แต่อันนี้
อ๋อไม่เท่าเพื่อนมา
คือซ่อ
มันซ่อมบางจุด
ทีหลังมาทีหลัง
มบางจุดค่ะ
ไง
มาทีหลังไม่เท่าเพื่อน
เป็นจุด
บางจุดนะคะ
ปะผุปะผุ
ครับผม
แล้วก็
ปะผู
ทำทุกอย่าง
อืม
ที่แต่ก่อนเคยไปทำแม่บ้านในเมืองกำแพงเพชร
ครับ
เป็นแม่บ้านของห้างทีนี้พอป้าอายุขึ้นเขาก็ไม่จ้าง ป้าก็ต้องมาปลูกผัก
ตอนลูกชายทำงานแล้วออกจากงานเนี่ยได้ประกันสังคมมาด้วยไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ตอนนั้นเขาทำงานอะไรคะแล้วทำไมออกอะ
ขับรถส่งของค่ะ
อืม
อืม
อ๋อแล้วทำไมออกอะคะ
ขับรถส่ง คือรายได้ไม่ดีไม่พอเขาก็เลยออกมาแล้วก็
อืม
มาหาขับต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อไปเปลี่ย
เปลี่ยนงานค่ะตอนนี้เขาขับต่างจังหวัดค่ะ
นงานเปลี่ยนงาน ตอนซ่อมอ้อยนี่เขาให้ค่าซ่อมเท่าไหร่อะคะป้าเพน
คิดเป็นวันนะ
เป็นมัดค่ะ
อ๋อเป็นวัน
อ๋อเป็นมัดมัดเท่าไหร่คะ
เป็นมัดมัด มัดละ3 บาท
อืม
มัดหนึ่งคือแค่
มัด10 ลำค่ะ
10 ลำ3 บาท
10 ต้น
10 ลำ
รวมค่าอ้อยไหม
รวมตัดด้วยอะค่ะ3บาท
รวมตัดอันใหม่มาแล้วก็มาปลูกใหม่
ค่ะ ค่ะ
ตัดเสร็จแล้วมามัด3 บาท
อุ้ย 3 บาทเองเหรอ
ก้อนกี่
อ๋อไม่ตัดอย่างเดียว3 บาทซ่อม
อ๋อ
20ค่ะ
อ๋อ
ซ่อม 20
อ๋อ
ว่า
ป้าพูดผิดป้าพูดผิดขอโทษ
ดูมันยากเนาะ
โอ้
ค่ะ
ป้านี่
รวมตัดรวม
ดูมัน
กดราคาแล้วเกินเนี่ย
ซ่อม
เออใช่
3 บาท
ตัด3 บาทค่ะแล้วก็มาซ่อม20 บาท
มีมีดด้วยไหมซ่อมเนี่ย
บางวัน มีค่ะมีดไว้ตัดอ้อยแล้วก็เอาอ้อยลงก็สับอย่างเงี้ยค่ะ
เราเล่นมุกว่าซ่อมช้อนสิวันหลังเราเล่นช้อนสิ เราก็เล่นช้อนสิ
จานชามได้ไหม
ไปทางมีดมันเป็นสเต็กไง
วันหนึ่งได้เท่าไหร่
จานชามได้ไหม
อะไรนะคะ
วันหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
วันหนึ่งถ้าว่าที่เสียเยอะๆก็ได้ถึง500-600 บาทอะค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
โอ้โห
ค่ะ
โอเคนะก็ขยัน
โอ้ซ่อมถ้าซ่อมเยอะขนาดนั้นไม่ปลูกใหม่
ทำไมมันถึงเสียเพราะว่าน้ำมันขังหรือว่าอะไรไง
อืม
น้ำมันไม่ขึ้นค่ะบางทีแบบว่าเขาใช้รถปลูกอะดินมันแน่นมันขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้ยวันละ 500-600โอเคเนาะ
อย่างนี้เราต้องไปพรวนดินก่อนเลย
อ๋อบาง
ขุด
2 วัน
พื้นที่
หลุมค่ะ
1,000แล้ว
ขุดหลุมเลย
ขุดถ้าเสียเยอะๆเราก็ขุดยาวเลย
1,000
อ๋อแล้ว
เอาจอบขุด
ทำ
ก็ปัก
ยาว
คนเดียวเหรอป้าเพน
ปักปัก
ทำคนเดียวทำใครทำมันค่ะเขาก็จ้างหลายคนนี่แหละแต่เรา
3,000 3,500
อ๋อเพราะว่าพื้นที่ถ้ามันเยอะก็ต้องจ้างหลายคนเนาะอ๋อ
ทำ ค่ะ
โอ้
แล้วใครทำได้เยอะก็ได้ไป
ค่ะ
เป็นงานที่ปวดหลังมากนะ
ค่ะ
อืม
ปวดหลัง
เจ็บมือเนาะ
มันต้องใช้ก้มๆเงยๆนะ
ตอนนี้ก็ปวดกระดูกหลังนะคะเวลาเดินมาก
ใช่มันก้มๆเงยๆนะ
ครับ
ๆค่ะ
กู้ในระบบอะเต็มแม็กแล้ว
เต็มแม็ก
ทุกอย่างแล้ว
ไปยิ้มเขาก็เต็มแม็กตามบ้าน เขาให้ยิ้มหมดนะคะ แต่เราเหมือน
เออ
เราเป็นคนเครดิตดีนะ
ผิดคำพูด
ธนาคารก็ได้หมดเต็มแม็กแล้วรอบบ้านก็ได้แล้วเราเครดิตดีนะป้าเพน
ก็ ที่บอกไงว่าเต็มแม็กจนต้องย้ายที่หนีใช่ไหม
ย้าย
ค่ะ
ย้ายหนี
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด 33
ทีเด็ดลูกหนี้
ตอนที่สามียังอยู่ชีวิตคือดีค่ะ คือมาไม่ดีตอนสามีเสียชีวิตไปอะค่ะมันดีคือว่าเราไม่ต้องไปหาเงินเองเขาหาให้ค่ะเราก็แค่ใช้จ่ายซื้อกระพงกับข้าวอะไรในบ้านดูแลลูกแค่นั้นนะคะแต่พอสามีเสียชีวิตเราต้องรับผิดชอบหมด เพราะว่าหนี้สินเป็นชื่อของป้าค่ะ
คุณเพนเคยทำอาชีพอื่นอีกไหมครับที่เคย
ก็ปลูกผักค่ะปลูกมะเขือเปาะ
ปลูกผักขาย
ปลูกนี่
ปลูกพริก
ปลูกเองหรือว่า
พวกสลัดพวกสลัด
ปลูกค่ะปลูกหลังบ้านมีที่ว่างอยู่2 งาน
อ๋อ
สวนครัวนะสวนครัวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอาไปขาย
ก็เอาไปขายตามหมู่บ้านนี่แหละใส่ถุงค่ะถุงละ10 บาท10 บาทพอเหมาะพอเหมาะค่ะ
อืม
ขายดี
วันหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่
ถ้าผักออกเยอะก็ได้เป็นเสริม100 กว่าบาทนะคะ ถ้าผักไม่เยอะก็ไม่ถึง100
อ๋อดีนะ เออแต่ก็ยังดีนะ
ทำงานด้วยไปรับจ้างเก็บมะนาวค่ะเก็บครึ่งวันไป6 โมงเช้า
อืม
แล้วก็เลิก5 โมงเช้าแล้วก็ไปคัดด้วยเขาให้ 300
อ๋อ 300
ตลอดช่วงเวลานี้ลูกชายเขาได้มาช่วยงานอะไรไหมครับหลังจากที่ออกจากงานเดิมมันได้งานใหม่
ลูกชายไม่ได้ช่วยเขาก็ไปหางานทำค่ะ
แต่ยังไม่ได้งานอะไรใช่ไหมครับปัจจุบัน
ตอนนี้ตอนปีนึงอ่ะเขาที่ป้าส่งอ่ะเขาก็ได้งานแล้วแล้วเขาก็ส่งต่อเองค่ะ
อ๋อโอเค
ตอนนี้เขาส่งต่อ
ช่วงที่คุณป้าส่ง
อ๋อตอนนี้ส่งต่อ เบาหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะก็มีแต่หนี้
นะ
โอเค
ของป้า
อืม
กับของแฟนที่เสีย
ครับ
แล้วนี่ของป้ามายังไงอีก
ก็ ยังไงอะคือว่ามันไม่มีส่งดอกอะป้าก็ไปเอารายวันมา
อืม
อย่างเงี้ย มันก็เหมือนเอาไปโปะตรงนู้นไปโปะตรงเนี้ยมันเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัว
อืม
แต่ป้าเพนรู้ใช่ไหมคือดอกเบี้ยกู้รายวันเนี่ยมันเยอะกว่าที่ดอกธ
อืม
ร้อย
อสหรืออะไรแบบนั้น
ใช่ 20%
อืม
นั่นนะสิ เราแต่ก่อนที่จะไปกู้นอกระบบอะค่ะเคยได้แบบไปปรึกษากับพนักงานแบงค์ไหมว่าแบบถ้าเดือนนี้ไม่มีหรือจ่ายขั้นต่ำน้อยกว่านี้ได้ไหม
อืม
หรือผ่อนผันอะไรเงี้ย
เคยกู้ของออมสินค่ะยังใช้ไม่หมดยังอยู่
อ่า
34,000
อ๋อก็คือจริงๆกู้ในระบบอะเต็มแม็กแล้ว
เต็มแม็ก
ทุกอย่างแล้ว
พยิ้มเขาก็เต็มแม็กตามบ้าน เขาให้ยิ้มหมดนะคะ แต่เราเหมือน
เออ
เราเป็นคนเครดิตดีนะ
ผิดคำพูด
ธนาคารก็ได้หมดเต็มแม็กแล้วรอบบ้านก็ได้แล้วเราเครดิตดีนะว่าเป็น
ก็ ก็ที่บอกไงว่าเต็มแม็กจนต้องย้ายที่หนีใช่ไหม
ย้ายดิ
ค่ะ
ย้ายหนี
ที่
ย้ายหนี
หนีไปเช้ามืดวันนั้นเขามาเก็บรายวันนี้แหละค่ะป้า
อ่า
หนี
ไม่มี
อ่า
เลย
เอารถของน้องอ่ะไม่มีไฟป้าก็เอาไฟคาดหน้าไป
อ่าครับอ่า
ขี่ไป
ไฟส่องกบเหรอ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ไว้สองเอา
ไปเช้ามืด
อืม
แล้วก็ปิดโทรศัพท์หมดเลย
อืม
ครับ
หนีไปอยู่กับหลานที่มินบุรี
อืม
ไปเสียบปลาหมึกค่ะไปเสียบปลาหมึก
อ๋อ
ใส่ไม้
ทีนี้ ค่ะเสียบปลาหมึกเขาขายตามตลาดนัดแล้วก็ทำส่งทีนี้ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้ากว่าจะได้นอนอ่ะ4 ทุ่มเสียบทั้งวันน่ะ
โอ้โห เหรอ
ค่ะล้าง
ขายดีสิ
ขายดีค่ะปลาหมึกที่เป็นตัว
อ๋อแล้วเขาให้ค่า
400กินอยู่กับเขาหมด
อ๋อเราก็เก็บได้ประมาณก้อนหนึ่งเก็บได้เก็บไหม
ก็เราก็ทำส่งทางบ้านที่ว่าคนที่เคยยืมมาเอาก่อนรายวันปิดไปก่อน
อ่า อืม อ
อ่า
ไม่ยุ่งคือปิดโทรศัพท์
่า อืม
แล้วไปได้นานเท่าไหร่ครับ
ไปได้เดือนกว่าๆมันคิดถึงบ้านบ้านไม่มีคนอยู่ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลย
กลับมาปั๊บแม่เพื่อนมาเลย
<laughs> บางคนมาขู่นะคะ
ฮะ
บางคนมาขู่ป้าก็บอกว่าอย่ามาขู่นะ
อืม
ไม่ใช่โกงแต่ยังไม่มี
อืม
ป้าก็พูดแบบนี้
อย่ามาขู่นะ เดี๋ยวหนี
<laughs> ก็ตัดสินใจ
ไม่ได้
ไม่ไปไหน
แล้วเขากลัวไหมเขาขู่อย่างนี้
ไม่กลัวหรอป้าเพนอยู่คนเดียวอ่ะไม่กลัวเขามาทำร้ายร่างกายหรอ
มีน้องอยู่ข้างๆค่ะบ้านน้องอยู่ไม่กลัวไม่กลัวค่ะบางครั้งนะ
อ๋อ
ทำงานมาได้400หรือ300เนี่ย
อืม
ส่งรายวันหมดเนี่ยบางทีเราไม่มีอะไรกิน น้ำตาไหลเหมือนกันนะนึกถึงเราทำตัวเราเองอย่างเงี้ยลูกก็ช่วยแล้วแต่มันก็ไม่หลุดสักที ถ้าป้าย้อนได้ป้าอยากจะไป ย้อนไปแก้ที่ว่า อย่าไป ยุ่งกับหนี้รายวัน ดีที่สุดเลยจะกินอยู่พอเพียงจะใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่สุรุ่ยสุร่าย ถ้าย้อนอดีตไปได้จะไม่ขอเป็นหนี้ เดินเข้าหนี้นอกระบบเลยค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยทีแรกเหนื่อยนอนร้องไห้เครียด แต่พอหนักๆเข้าก็เหมือนว่าเราทำตัวเราเองเราปลดตัวนี้ไม่ได้สักทีก็ เป็นการจะไม่เครียดจะไม่คิดอะไร คือกำลังใจจากลูกอะค่ะ คือ เรามีกำลังใจจากลูกว่าลูกเรายังอยู่เราต้องอยู่ให้ได้เพื่อลูก เราทำของเราเองอะค่ะลูกมาช่วยแล้วเราก็ยังไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะดูทำงานก็เยอะทำงานไม่หยุดเลยทำไมนี่มันไม่หายไปเพราะอะไร
มันบอกไม่ถูกไม่รู้ <laughs> เหมือนดอกมันแพงอะค่ะ
มัวแต่เสียดอกอ่ะ
ใช่
อืม
หนูว่ามันไปพอกแล้วเร็วมากตรงหนี้รายวันแหละ
ให้ค่าดอกอะ
ค่ะ
ที่มันแบบโอ้โหเราพักแป๊บเดียวปุ๊บมันขึ้นแบบทวีคูณเลยอะ
มีเล่นการพนันอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ
หวยเล่นไหมหวย
เล่นหวยเล่น
เป็นนิดหน่อยค่ะรัฐบาล
นิดหน่อยนี่เท่าไหร่
นิดหน่อยแค่เดือนละ 2 ครั้ง
2 ใบ <laughs> ค่ะเดือนละ2ครั้งเล่นรัฐบาลเขาเพื่อหวังว่าอยากถูกเอามาปลดหนี้เขาอะค่ะ
ความหวัง
เคยแทงมากที่สุดกี่พัน
ก็ไม่ถึงพันละค่ะไม่กี่ร้อย
แล้วเคยถูกมากที่สุดเท่าไหร่
ถูกมากที่สุด 4-5 พัน
โอ้โหก็เยอะนะ
พอบรรเทาไปได้ค่ะ
ตามภาษานะพอบรรเทา
หยุดไม่ได้หรอกแต่ก็จะเบาลง เพราะว่าเราหวังทางหวยที่จะมาใช้หนี้เพราะว่าเราไม่มีหนทางอย่างอื่นนะคะ ก็ความหวังคืออยากถูกหวยรัฐบาลมาปลดหนี้นอกระบบอะค่ะเป็นความหวังของคนจนนะคะคือเพื่อจะฟุกถูกรางวัลนะคะ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ว่าลองเขียนในกระดาษก็ได้ว่างวดนี้อยากซื้ออะไรแล้วไม่ต้องซื้อจริงแล้วก็เอาเงินใส่ไว้ในกระปุก
แทงตัวเองตัวเองเป็นเจ้ามือแล้วก็แทงตัวเองนะ
แทงตัวเอง
ดีเหมือนกัน
แล้วก็ไปซ่อมข้าว
ซ่อมข้าวก็ซ่อมเหรอคะ
ข้าวก็ซ่อมค่ะ
แม่รับซ่อมทุกอย่างเลยนะ
ทุกวันนี้ทำตัวให้เป็นที่รักของเพื่อนบ้าน ช่วยงานสังคมแต่ว่าหนี้ก็ มีก็จ่ายไม่มีก็ยังไม่จ่าย ทำตัวให้เพื่อนบ้านรัก ก็จะอยู่อย่างมีความสุข